ครับท่านผู้ชมวันนี้เราก็ มาอยู่กับ CV ดาวครับที่ท่านผู้ชมรอคอย แล้วก็อยากดูมานานแล้ว แล้วก็เดี๋ยวก็จะพยายามพูดบ่อยสุด step แรกก็ใช้กองจรวดขึ้นเลยครับ เราจะไป A ครับเน้น A ครับย้ำ A เลย เพื่อละลายเครื่องบินนะครับละลายเครื่องบินของเรา
Awaiting instructions.
ตอนนี้เราก็เจอ United States นะครับ
Fighter airborne.
แล้วก็มาเป็น Duo Division ของเราครับไม่มี3คนเราก็ต้องมา2นะครับตอนนี้ ฝั่งนู้นเหมือนจะเอาเครื่องเล่นตรงกลางนะครับอุ้ยโดน AA ยิง หมาโซมาหมาโซมาท่านผู้ชม เฮ้อ โอเคครับแล้วก็บินหาข่าวสักหน่อยหนึ่งก่อนตีอู้เด็ดเดส โอเคเอา阿拉สก้าเนี่ยเปิดกราบด้วยไม่ต้องอะไรมากลายพรางคริสต์มาสเลยครับท่านผู้ชม ต่อไปแล้วก็กองตอร์ปิโดขึ้นครับ What อะไรวะโดนเลยลูกเดียวเอง โอ้ <gasps> โหท่านผู้ชมนี่ผมยิงอะไรเนี่ยผมว่าผมก็เล็งโดนไม่ใช่เหรอเมื่อกี้ทำไมมันโดนแค่ลูกเดียวอ่ะเอาลาก้ามันขัดขืนท่าไหนวะ ฮะมันโดนลูกเดียวท่านผู้ชม ผมงงเลยครับตอนนี้ หมาโซเรากับหมาโซมันก็อยู่เอเหมือนกันครับ เราจะเก็บเป้าหมายเดี่ยวครับมูทาชิ เทเราจอดเรือมานี่ ก่อน
Autopilot mode enabled. Destination reached. Autopilot mode disabled.
Fighter airborne.
เปิดกราบหนีแล้ว กดโจมตีแต่ไกลครับเพราะว่าลำนี้มันไม่หุบต่อเร็วเหมือน tier 10ท่านผู้ชม แต่เราอัพเรียงเร็วมาอยู่แต่มันจะไม่หุบเร็วแล้ว tier 10 tier 10จะหุบเร็วกว่า ปล่อยต่อเลยครับเดี๋ยวรอ fighter มันตามก่อนแล้วเราค่อยกดฮิวครับ โอเคม้วนม้วนอีกรอบ โอเคเครื่องยนต์พังครับ ลำนี้จะม้วนค่อนข้างยากนะครับท่านผู้ชมผมลืมบอกอีกอย่างหนึ่งมันไม่เหมือน tier 10 tier 10จะม้วนเร็วกว่าเพราะใส่ legendary มา
Concentrate fire on the enemy warship.
เหมือนมันไม่มีนี้แล้วอะเดี๋ยวผมฮิวเลยแล้วกัน กองเจ็ตเราจะพร้อมนะครับเจ็ตจรวดพร้อมแล้ว เราจะม้วนให้มันหลอนเลยเนี่ย ปล่อยครับ ใช้ให้คุม A ไม่แรง โอ้ยรั่วน่าจะ R อยู่แล้วแหละ ปล่อยหน้าเรืออีกรอบผมจะทำให้มันรั่วครับ
Attention.
โอเค กอง
Reporting the target position.
7ครับ โอเครั่วแล้วครับมูซาชิตาย confirm ตายแน่นอนไม่ช้าก็เร็ว เพราะว่ารั่วแล้วนี่ครับกองเจ็ตของเราอ่ะท่านผู้ชมของซีวีดาวพยายามกดโจมตีประมาณ6ประมาณ8กิโลหรือ10กิโลครับ เดี๋ยวครับผมหาจังหวะ ต้องเข้ากราบครับ ลดความเร็วเครื่องลงก่อน เนี่ยกดโจมตีเลย ว่ายังไงมันก็กดเป้าจะหุบ นี่ครับตีโอเคเดี๋ยวรอกองอันนี้ต่อครับ2ไฟ เจ็ตตอร์ปิโดต่อครับใส่ไปยัดมูซาชิเลย ให้มันตายๆครับ หรือยัดอิซุโมะดีอะมันมุมมันก็สวยนะอิซุโมะมันเปิดกาบแบบนั้นนะไม่ต้องหามุมเลี้ยวเข้าโจมตีเลยครับ ตอนนี้มูซาชิยังไม่มีอาครับ พยายามดูเรือศัตรูครับท่านผู้ชม เราต้องเข้าให้ถูกแบบแล้วเราจะได้ damage เยอะ เนี่ยกดโจมตีเลยครับแบบเนี้ย โจมตีเร่งเครื่องเลย ไปต่อไปโดยอีกรอบครับ ไปเก็บมูซาชิกันให้มันตาย ดู damage ครับท่านผู้ชม4ลูก 28,000 โอ้โห นี่คือกองไฮไลท์ของ CV ดาวครับของลำนี้ ท่านผู้ชมจำไว้ concept การเล่น CV ดาวให้โดดก็คือ กองยุทธวิธีทั้งกองจรวดทั้งกองต่อพยายามทิ้งให้โดนทุกเม็ดโดนทุกอันมันจะเป็น damage ที่เยอะมากๆสำหรับเราครับ ตอนนี้อิซูโมะก็เจ็บมูซาชิก็เจ็บครับเดี๋ยวเราไปเก็บมูซาชิกันก่อนครับท่านผู้ชม เดี๋ยวตรงเนี้ยพวกเนี้ยเราไล่เก็บที่หลังได้แบบสบายๆไม่มีปัญหา เราเก็บได้สบายๆแล้วเนี่ยกองบอมผมยังไม่ได้ใช้ขึ้นเลยตาเนี้ยเอาตรงๆแล้วเล่นทีวีดาวลำเนี้ยมันไม่ค่อยได้ใช้ถ้าไม่แบบจำเป็นจริงๆอ่ะแต่มันก็ใช้ได้อยู่แหละครับท่านผู้ชมครับแป๊บหนึ่ง อุ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยอะไรเนี่ย ถึงกับบินมานี้เลยเหรอ โอ้ยมันบินมาช่วยเพื่อนเลยมันลงทุนมาก แล้วผมหนีออกทันไหมโอ้ผมหนีออกทันด้วย เสร็จกู
Fighter destroyed.
ผมหนีออกทันครับ อ้าวเพื่อนเราแตกตัวนึง นี่ครับม้วนตัว กดโจมตีครับฮิวเลย เครื่องส้ม2เครื่องละ ครับอยู่คนเดียวต้องเป็นเป้าหมายครับ คือผมไม่ได้บูลลี่นะแต่มันอยู่คนเดียวจริงๆ เป็นงานถนัดผมเลยเก็บเรือใหญ่เนี่ยผมชอบมากเลย เรือใหญ่ผมชอบ นะครับทิ้งนี่ครับวนทิ้งอ่ะคือผมวนทิ้งจนตายผมบอกเลยผมวนทิ้งให้มันหลอนนะ แต่ลำนี้ก็วนยากหน่อยนะครับมันไม่มี legendary เหมือน tier 10กองเจ็ตจรวดเราพร้อมแล้วเดี๋ยวเราเจ็ตจรวดขึ้นอีกรอบครับ โอเคการันตีตาย เอาเจ็ตจรวดไปเล่นกัน โอเคครับเรียบร้อย
Enemy battleship destroyed.
บาเหล่าเราโดนอะไรอ่ะเจ็บแล้วนะ เอาอิซุโมะแล้วกันครับกดโจมตีเลยเพราะว่าต่อแบบอันนี้จะหุบ เล็งพยายามเล็งสะพานเรือครับ เดี๋ยวเราเอากองอันนี้ไปตายบ้างแล้วกันไปละลายเครื่องหน่อย
Autopilot mode enabled.
Concentrate fire on the enemy warship.
เพชร เอมึงเคลียร์ยังเนี่ยกูขยับเรือมาเอแล้วนะเนี่ย
All stations requesting fire on the designated target. Attention. Reporting the target position.
กองบอม ไปละลายหน่อยครับขับเต็มฝูงเลยไม่ต้องโง่โอ้ยเรามาโซทำไมไม่พังอ่ะ โอ้โห
Concentrate fire on the designated target.
เซิร์ฟเอเชียก็โง่เหมือนเดิมดีๆโอ้ยขออภัยในคำหยาบนะท่านผู้ชมคือมันโง่จริงอ่ะ ไม่โง่เนี่ยผมไม่ด่าหรอกผมก็อยู่เฉยๆของผมนี่แหละ นี่แม่งยังยิงอ่ะไม่พังอ่ะ ลาดแม่งเลยเฮีย
Concentrate fire on the designated target.
โอเคครับ กองเจ็ตตอร์ปิโดต่อไปเอามอนทาน่าครับ ดูตัวเดียว ขับไปเลย เราพยายามดูหัวเรือศัตรูเป็นหลักนะครับเพราะเราจะได้คาดการณ์การดักกองเจ็ต
Our team has taken the lead.
เพราะว่ากองเจ็ตก็คือกอง damage หลักของเรา ขับไปเลยครับท่านผู้ชมแบบนี้ เดี๋ยวเลี้ยวก่อนครับ
Designated target.
เอาเลี้ยวมาก็เจอมอนทาน่าอันนี้มีอีกลำหนึ่งโอเคมอนทาน่าลำนี้ก็ได้ไม่มีปัญหาครับ เรากดโจมตีเลยตัวต่อจมูกโอเค โดนแน่ๆเปิดกาบรอแบบนี้ โอเคครับกองต่อปกติขึ้นต่อ แปลมอนทาน่าลำอยู่ลำเดียวครับดู damage ท่านผู้ชม โอ้โหโดนทุกเม็ด เจ็บถึงยกทรง เจ็บถึงซวงในครับโอ้ย ฟูละงงอะไรคือเจ็บถึงยกทรงวะ สะใจเลยครับ damage ลำนี้
Fire on the enemy warship.
ฝั่งเรามันพอจะมีใครตายต่อแต้มบ้างไหมอ่ะคือบีบีฝั่งนู้นยังเหลือให้ผม ไปเก็บเยอะเลยเนี่ย เอามันหลุดเหลือลำนั้นน่ะเหมือนจะหลุดนะครับ มาโซลำนั้นน่ะหลุดจริงด้วย มันไม่หลุดมันขยับแล้วมันเพิ่งตื่น
Fighter airborne. Concentrate fire on the
โอ้มอนทาน่าโลคู่เลยเดี๋ยวผมดูก่อนว่าจะเอาลำไหนมันมุมสวยกว่ากัน ลำนี้แล้วกันลำนั้นก็
Concentrate fire on
ใกล้ตายแล้วไปเลยเดี๋ยวประมาณ6กิโลก็กดโจมตีเลยเพราะว่า มันหุบช้าจริงลำนี้มันไม่เหมือน tier 10อะครับท่านผู้ชม กดฮิวเลยแล้วกันครับ โอเคครับจบตีวนตีอีกรอบครับดูหัวเรือเป็นหลักว่ามันเลี้ยวทางไหน ได้คำนวณถูก โอเค อุ้ยเหมือนไม่โดนเลย เพชรขอได้ไหมเพชรขอลำเนี้ยขอ นะครับเราต้องขอครับเดี๋ยวโดนเพื่อนรัด โอเคเจ็ตเครื่องเจ็ตต่อเลยครับ มันตายไหมวะ ไม่ตายด้วยไม่เป็นไรซ้ำด้วยเครื่องเจ็ตครับ
All stations, concentrate fire on the target. Fighter airborne.
เคเพชรพี่ขอนะมอนทาน่าลำเนี้ย กดโจมตีครับ โอเค
Autopilot mode disabled.
เฮ้ยอะไรอ่ะโอ้โห what the fuck ไม่ตาย ซึ่งเจ็ตมันน้อยผมลืมว่าเรามีน้อย ลองแอบดีๆครับ โอเคเดี๋ยวเอาลำใกล้ๆก่อนแล้วกันโกเดลูบอมมันก่อนครับ เอาโดนต่อ เอาโอ้ เอาได้ไหมเอาได้ไหมยิงดิ ใครก็ได้ยิงมันดิ เนี่ยท่านผู้ชมดีเราตายก่อนมันเป็นแบบเนี้ยแล้วดีๆฝั่งศัตรูก็เล่นฟรีฝั่งเราแบบตายก่อนไม่รู้รีบตายไปถึงไหน ลำนี้ก็ไม่ต่างกับอันนั้นเหมือนกันมันหุบช้าครับท่านผู้ชมแล้วก็กดโจมตี แม่งไม่โดนอีกด้วย เจ็ดครับ โอ้ยนั่นเหลือเลือดน้อยมากอะ เอาเพชรต้องเก็บอันนี้อ่ะไม่ เดี๋ยวพี่เอากองนี้ขึ้นให้แป๊บนึง เราใช้กองยุทธวิธีเพชรต้องเก็บมาโซเหลือเลือดนิดเดียวเอง แป๊บนึง หันปืนรอเลยได้ไหมโอ้โหอยู่ในเตตมึงกวนตีน โจมตีเลยครับ โอเคเดี๋ยวเราเอาเครื่อง จรวดไปเก็บอีนี่ก่อนครับ มันแคปอยู่เนี่ย ดีๆฝั่งศัตรูครับโดนทุกเม็ด เจ็บแล้วแหละโลแล้ว มันกวนตีนกวนตีน ไปนี่แล้วมันน่าจะอยู่ข้างหน้าเราเนี่ยแหละครับ ช่วยกันทำมาหากินหน่อยนี่ไงมันยิงแล้ว โอ้แม่งไม่โดน โอ้ยเดี๋ยวเรือมันเร็วผมต้องม้วนตัวมากกว่า4 กิโล เอาแม่งไม่โดนครับโอ้อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวกองเจ็ตไปเก็บมอนทาน่านั้นก่อน โอ้อะไรอ่ะเฮ้ยกูถามจริงไม่มีใครยิงโดนโอ้ เอาแล้วทีนี้แม่งโดนไอ้เหี้ย แป๊บ นึง
Battle ends in 5 minutes. All stations, concentrate fire on the target.
ม้วนตัวครับ โจมตีเลย ท่านผู้ชม โอเค มึงยิงเองเลยเพชรลำนั้นอะ CB มันอะ ไม่รัดหรอกเอาเลย ได้ไหมไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวพี่ไปรัดให้ถ้าฆ่าไม่ได้อะนะ ฆ่าไม่ได้นะ เหมือนไม่ได้เลยเพชร เราต้องทำเก็บงานครับเหมือนไม่ได้เลยโอเคได้อยู่
Our team has taken the lead.
เดี๋ยว โอเค ยิงเลยครับไม่สนด้วย มอนทาน่าเจ็บแล้วครับ บอมต่อเดี๋ยวเรากองเจ็ตนี้ก็ค่อยเอาขึ้นครับ โอ้ นึกว่าเพชรไม่ได้ตอนแรกอะ โอเคครับเลือดเรือเราเหลือน้อยกว่ามากแต่แต้มเรานำอยู่ก็จริง แต่ก็อย่าประมาทครับท่านผู้ชม กดโจมตีแล้วครับเพราะว่าเป้าผมช้าต้องดักไกลๆหน่อย โอเคครับ
Our team has taken the lead.
อุ้ย ยิงผมเจ็บอยู่นะ
Enemy battleship foundered.
เจ็ ตอันนี้ก่อนแล้วค่อยเจ็ตต่อ โอ้โดนยิงผมโดนยิงชิบหายแล้ว ผมจะแตก
Fighter airborne.
โอ้ยมัน ผมว่าขี่ติดขอบแมปดีกว่าน่าจะ work ไปขี่ติดตรงนี้แหละ น่าจะไม่ตายหรอกเดี๋ยวมันจะอยู่ได้นานขนาดนั้นเดี๋ยวมันก็หมดมันก็ spot เราไม่ได้แล้วครับ อดทนไว้นิดนึง มุมเราดีอยู่ รีบทำ damage ดีกว่าเวลาจะหมด เดี๋ยวมันเลี้ยว เราต้องใจเย็น แล้วเราจะได้ damage บึ้มบึ้ม
Engaging enemy.
เร่งเลยครับโจมตีเราเร่งเลย โอเคเราไปเอาไอ้นี่ดีกว่าไอ้นี่ฆ่าเราช่างมัน แต่มาโบโลมันตายชัวร์นี่โดนเต็มๆท่านผู้ชมดู damage อย่าซ่า ซากเยอะมากเลยครับผู้ชม กดโจมตีเลยครับเพราะว่า อย่างที่ผมบอกลำนี้ต่อหุบช้ากว่าฮาคุริวครับ Sekiryu อะ ฮัลโหล อะไรอ่ะ นายทำเราทำไมอ่ะ อุ้ยสี่ไฟผมโดนอะไรอ่ะ ผมโดนอะไรผมโดนไอ้นี่ใช่ไหมทิ้งบอมอ่ะ
Enemy battleship foundered.
ฮะ แป๊บหนึ่ง29 วิน่าจะทิ้งได้เว็บนึงอยู่ วิ่งให้มันเร็วๆหน่อยเครื่องบินก็วิ่งช้ามากเลยครับท่านผู้ชม ได้เว็บหนึ่งครับ น่าจะได้ทิ้ง2ลูกครับ เล็งดีๆก่อนครับ โดนไหมอะผมทิ้งไกลเหมือนไม่โดนเลยท่านผู้ชม โดนอยู่โอเคครับ ชนะอยู่ครับ โอ้โหท่านผู้ชมดูคอยดูครับดู damage ทำไมว่ามันมาจากกองอะไรกันครับ ก็เกมของเราก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับท่านผู้ชม แล้วก็มาดูกันเลยทิ้งต่อโดนทั้งหมด40ลูกระเบิดแค่3ลูกแทบไม่ได้ใช้ครับ จมเรือ3ลำ4ไฟนะครับแล้วก็6น้ำท่วมแล้วก็ซีเรียล2ห้องนะครับจรวดยิงโดน78นัด spot ไป13ครั้งนะครับ Achievement แล้วก็ได้มีอะไรบ้างหน่วยกวาดล้างนะครับพี่น้องร่วมรบสนับสนุนนะครับแล้วก็ทีมจู่โจมแล้วก็ลำกล้องใหญ่แล้วก็มาดูคะแนนเลยนะครับ เราก็ได้เป็นที่1ของทีมนะครับ top score เลยจมไป3ลำนะครับสอยเครื่องบิน14เครื่องมาดูรายงานโดยละเอียด นี่ครับท่านผู้ชม พอๆใกล้เคียงกันเลยครับ เครื่องบินจากชุดหลักก็ 146,000 ตอร์ปิโด มาหลักๆมาจากตอร์ปิโดครับส่วนเครื่องบินยุทธวิธี ก็มาจากกองตอร์ปิโดเหมือนกันครับ กองเจ็ตก็ได้บ้าง 26,000 กองตอร์ปิโดนะครับ อันนี้ <laughs> โดนหนักครับโดนวนนะมีเป็นแสนเลย นี่ครับ ดูครับ spot อยู่ที่ 130,000 โอ้อีกนิดนึงเราก็ได้ achievement หน่วยสำรวจแล้วเนี่ยอะไรผมก็จำไม่ได้นะครับดูเงินครับอ๋อตอนนี้เล่นดีก็ได้กำไรครับ นี่ครับเดี๋ยว นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมไปให้ดูส่วนยกระดับกับผู้การกันนะครับ ลำนี้ นะครับ ลำนี้ที่ผมเล่นว่าผมอัพแบบประมาณไหนอะไรไงเผื่อเป็นแนวทางนะครับก็กดคำว่าอุปกรณ์ครับ ครับช่องแรกผมก็จะใส่เป็นเครื่องบินกลับบ้านเร็ว 20% ช่อง2เป็นเร่งเครื่อง นานขึ้นครับช่อง3เป็น เพิ่มระยะเวลากองตอร์ปิโดครับช่อง4เป็นเพิ่มเลือดกองตอร์ปิโดครับช่อง5เป็นผลิตเครื่องเร็วขึ้นครับแล้วก็ เพิ่มชนิดบินลานบินบนเรืออย่างละ2ครับเพิ่มชนิดเครื่องบินแต่ละลำแล้วก็เพิ่มความเร็วเครื่องครับ ส่วนธงผมก็ใส่เป็นธงฮิวเหมือนเดิมกับธงโอกาสเกิดน้ำท่วมมันครับ นี่ส่วนผู้การนะครับผู้การก็อัพประมาณนี้เลยเป็น ลาดตระเวนกว้างขึ้นผลิตเครื่องเร็วขึ้นเพิ่มความเร็วเครื่องลด damage ปตอต่อเนื่องเพิ่มเลือดเครื่องบินทุกฝูงเล็งเร็วแล้วก็เจาะตอร์ปิโดครับแล้วก็ skill กัดเร็วครับที่ CV ดาวทุกคนต้องอัพ เพราะว่า กอง fighter ของเราจะอยู่แค่20วิ spot ไม่นานครับนี่ครับลำนี้ค่าพางอยู่ที่35นี่ครับ damage หลักๆก็มาจากกองนี้เลยเจ็ตตอร์ปิโด มีทั้งหมด2เครื่องทิ้งทั้งหมด4ลูกครับลูกละ 9,300 โดนทุกลูกก็ประมาณ 20,000 up ขึ้น 28,000 หรืออะไร 25,000 แล้วแต่ลำนี่ครับก็จะประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม ก็เป็นการรีวิวเรือบรรทุกเครื่องบิน ดาวของเรือของประเทศญี่ปุ่นครับ Sekiryu นะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ